สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆท่านด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมอภิชาติแทรกเตอร์ยนต์ครับ วันนี้เราอยู่กับจอห์นเดียร์ครับ ในตระกูล D Series ครับ เป็นจอห์นเดียร์รุ่น 5040D ครับ ขนาด 40 แรงม้าครับ เมื่อก่อนนะครับจอห์นเดียร์ในตระกูล D Series จะมี 2 รุ่นนะฮะ มี 5045D ครับ ปัจจุบันก็ไม่ได้นำเข้ามาจำหน่ายแล้วครับ อีกรุ่นหนึ่งฮะตัวท็อปสุดก็จะเป็น 5050D ขนาด 50 แรงม้าเทอร์โบครับ ตัว 5040D ครับ เป็นตัวเริ่มต้นนะฮะ เป็นตัวน้องใหม่อะฮะที่เข้ามาแทนที่ตัว 5045D ครับ ในส่วนของเครื่องยนต์ก็ยังใช้เครื่องยนต์บล็อกเดียวกันครับ บล็อกเดิมนะฮะ 3 สูบ 2,900 ซีซียาวจนถึงตัว E Series ฮะ จนถึงตัว 5075E ขนาด 75 แรงม้าเทอร์โบครับ สิ่งที่แตกต่างนะฮะก็ในเรื่องของแรงบิดแรงม้าเนี่ยนะฮะที่จะเติมเต็มนะฮะปลีกแยกย่อยออกไปเป็นรุ่นๆนะครับ อย่างตัว 40 แรงม้าตัวนี้ฮะเป็นเครื่องที่ไม่มีเทอร์โบครับ เป็นเครื่องที่ประจุอากาศด้วยตัวเองครับ มีแรงม้ามาให้ใช้งานอยู่ที่ 40 แรงม้าครับ แรงบิดก็อยู่ที่ 156 นิวตันนะครับ ส่วนรุ่นพี่ฮะมีแรงบิดมาให้ใช้งานเกือบ 200ฮะประมาณ 192 ครับ อันนี้ก็ไล่กันเป็นทีละ step ครับ ข้อแตกต่างนะครับในรุ่นตัว 5040D กับรุ่น 5050D ฮะก็จะ เป็นในเรื่องของหลักๆที่มองเห็นแล้วฮะเรื่องของตัวกระทะล้อหลังครับ ตัวยางนะครับโทษทีฮะยางหลังฮะจะใช้ยางอย่างตัว 5040D ครับจะใช้ยางอยู่ที่เบอร์ยางนะครับ 13.6 ฮะกระทะก็เป็นกระทะขอบ 28 นะครับแต่ในส่วนของตัว 5050D ครับจะใช้ยางอยู่ที่ เบอร์ยาง 14.9 กระทะขอบ 28 ครับ อีกส่วนหนึ่งนะครับที่เป็นข้อแตกต่างนะครับ ตัวยางนะฮะก็เป็นยางผ้าใบอะฮะใช้ยี่ห้อของ BKT เนี่ยแต่ในส่วนของตัว 5040D ฮะ ยางผ้าใบจะมีความหนาอยู่ที่ประมาณ 8 ชั้นครับ แต่ในส่วนของตัวรุ่นพี่ครับจะใช้ยางผ้าใบที่มีความหนาอยู่ที่ 12 ชั้นครับเพราะงั้นราคาฮะค่าตัวเรื่องของต้นทุนอะไรต่างๆมันจะค่อนข้างที่จะต่างกันครับตัว 40 แรงฮะมีราคาค่าตัวเริ่มต้นอยู่ที่ 650,000 บาท ส่วนรุ่นพี่ 50 แรงม้าเทอร์โบฮะจะมีราคาค่าตัวอยู่ที่ 815,000 บาท อันนี้เรา แจ้งนะฮะเป็นราคาค่าตัวก่อนนะครับ ในส่วนของความสามารถนะฮะของการยกน้ำหนักครับไม่ว่าจะเป็นรุ่น 40 แรงม้าหรือรุ่น 50 แรงม้าครับ ทางโรงงานเขาเคลมนะฮะยกน้ำหนักอยู่ที่ 1.6 ตันครับความสามารถนะฮะระบบปั๊มระบบไฮดรอลิกครับมีความสามารถในการยกน้ำหนักเท่ากันครับไม่ว่าจะเป็น 40 แรงม้าหรือตัว 50 แรงม้าครับ จะต่างกันในเรื่องของที่ผมแจ้งเมื่อกี้ฮะเรื่องของขนาดสเปคยางครับแล้วก็เรื่องของแรงม้าแรงบิดฮะน้ำหนักตัวด้วยนะครับถ้าเทียบของตัว 40 แรงม้าครับน้ำหนักตัวฮะเฉพาะตัวรถนะครับอยู่ที่ 1,900 ฮะ75 กิโลครับก็ 1.9 ตันเกือบ 2 ตัน ส่วนรุ่นพี่ก็มีน้ำหนักตัวอยู่ที่ 2.1 ตันครับน้ำหนักก็ต่างกันเกือบ 200 กิโลครับ มีเพื่อนๆนะฮะมีข้อสงสัยนะฮะในรถรุ่นตระกูล D Series ฮะถามว่าใช้งานประเภทไหนเหมาะครับ ถ้าจะ จริงๆอะฮะรถในตระกูล D Series อะฮะจอห์นเดียร์เขาก็ออกแบบมาเพื่อให้มันเป็นรถอเนกประสงค์นะครับสามารถที่จะลุยนาน้ำได้ลุยนาแห้งครับลุยงานไร่ได้ครับแต่ด้วยโครงสร้างนะครับจอห์นเดียร์เขาไม่ได้เปลี่ยนโครงสร้างอะไรมากฮะจาก D Series ไป E Series รถงานไร่อย่างเงี้ยฮะสังเกตไหมว่าเขายังใช้เครื่องยนต์นะฮะหรือแม้กระทั่งน้ำหนักตัวก็ไม่ได้หนีกันมากครับเพราะงั้นตัว D Series ของจอห์นเดียร์ครับเขาจะเด่นในเรื่องของงานไร่แล้วก็นาแห้งเป็นหลักครับลุยน้ำลุยนาน้ำได้ลุยโคลนลุยตมได้นะฮะแต่ด้วยน้ำหนักตัวครับนี่ขนาดยังไม่ได้รวมอุปกรณ์เรื่องของดันหน้าแล้วก็ผานนะครับถ้ารวมดันหน้ารวมผานรวมเวทเข้าไปฮะน้ำหนักตัวของ 40 แรงนะฮะเกือบ 3 ตันนะครับประมาณ 2.9 ฮะถึง 3 ตันนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับชนิดของ ยี่ห้อของอุปกรณ์ต่อพ่วงด้วยฮะอันนั้นก็ จะปลีกย่อยๆไปครับ เพราะงั้นตัว 40 แรงครับประเภทงานที่เหมาะสมก็คือเรื่องของนาน้ำได้ไหมได้ครับแต่จะเสี่ยงในเรื่องของ มันอาจจะจมเร็วกว่ารถแทรกเตอร์ฮะรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นที่เป็นสเปคใกล้เคียงกันนะครับจุดเด่น จะเป็นเรื่องของงานนาแห้งเป็นหลักครับนาแห้ง นาน้ำนาตมได้แต่ก็ให้ระวังเรื่องของรถติดหล่มด้วยครับ ระบบเกียร์ฮะจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องของระบบเกียร์ครับเป็นเกียร์ collar shift ครับเป็นเกียร์ที่ เป็นระบบเฟืองเฉียงครับรองรับแรงบิดได้เยอะแล้วก็มีความทนทานสูงเพราะว่าจอห์นเดียร์เขาจะมีระบบสเปรย์เจ็ตนะฮะฉีด บริเวณราวเกียร์นะครับเพื่อให้เวลาที่เราใช้งานรถจะเอียงรถจะตะแคงขนาดไหนฮะประสิทธิภาพฮะเรื่องของการหล่อลื่นของน้ำมันเกียร์ก็จะ มีประสิทธิภาพฮะทำให้เกียร์นะมีการใช้งานได้อย่างเต็มประสิทธิภาพครับอันนี้คือจุดเด่นเลยนะครับ ปัจจุบันนะฮะโปรโมชั่นที่ผมจะให้กับทางเพื่อนๆนะฮะตัว 5040D นะครับปัจจุบันเนี้ยฮะเพื่อนๆสามารถที่จะซื้อในราคาแค่ตัวรถนะฮะโปรโมชั่นเลยตอนนี้ก็คือจะแถมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นดันหน้าหรือผานหลังนะครับ